ก็กันนะสิ เป็นอะไรก็ไม่รู้ อยู่ๆก็ไปทำตัวน่าเกลียดใส่เพื่อนบ้านใหม่อ่ะ
คุณนัทจำได้ไหมครับ ที่ผมเคยบอกว่าผมเคยแต่งงานมาก่อน
ผมเคยมีแฟนชื่อฝนครับ แล้วเขาก็เป็นแบบเดียวกับภรรยาเก่าคุณเลยครับ ชื่อจริงเขาคือ
ปรียาพร
ปรียาพร
ฝนก็เป็นผู้หญิงโมโหร้าย เจ้าอารมณ์
ดีใจจังเลยค่ะ มีเพื่อนบ้านใหม่ที่น่ารักน่ารักแบบคุณฝนเนี่ย <laughs> โห ขนมน่ากินมากเลยค่ะคุณฝน คุณฝนนี่เก่งจังเลยนะคะ ไหมทำไม่เป็นเลยสักอย่างอะ
แล้วแฟนของคุณใหม่ไม่ว่าอะไรเหรอคะ ที่ทำกับข้าวไม่เป็นทำขนมไม่ได้แบบเนี้ย
รายนั้นน่ะเหรอคะ เลิกสนใจไปแล้วล่ะค่ะ เรื่องทำขนมทำกับข้าวเนี่ย <laughs> แถมยังบอกมาด้วยนะ ว่าอย่าทำเลย
ไหม
อ่ะกัน กันคะ นี่เพื่อนบ้านใหม่ของพวกเราเองค่ะ คุณฝน คุณฝนคะนี่สามีของใหม่เองค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ พอดีฝนเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่เมื่อวานตอนเย็น เลยไม่ได้มาแนะนำตัวนะคะ
โอ้ยคุณฝนคะ แนะนำตัวตอนนี้ก็ยังไม่ช้าไปหรอกค่ะ แถมยังเอาขนมมาให้ใหม่กินอีกอะ
ฝนชอบทำขนมนะคะ พอดี อดีต สามีของฝนเขาชอบทาน แต่ตอนนี้เราเลิกกันไปแล้วล่ะค่ะ เลิกทั้งๆที่ฝนก็ยังรักเขามาก แต่เขาก็ทิ้งฝนได้ลงคอ
คุณฝน ผู้ชายใจร้ายแบบนั้นนะไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะ มีภรรยาที่ฝีมือดีขนาดเนี้ย ยังจะทิ้งได้ลงคออีกอะ
ถ้าคุณใหม่ชอบ เดี๋ยวฝนเอามาให้อีกนะคะ
ไม่ต้อง
กัน ทำไมถึงเสียมารยาทแบบนี้ล่ะ
พอดีผมเกรงใจคุณฝนเขาน่ะ แล้วก็ไม่อยากให้คุณไปรบกวนเพื่อนบ้านด้วย
ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ ฝนเต็มใจทำให้ ทุกอย่าง
แกเป็นอะไรเนี่ยยายไหมทำหน้ากับม้าหมากรุก
ก็กันนะสิ เป็นอะไรก็ไม่รู้ อยู่ๆก็ไปทำตัวน่าเกลียดใส่เพื่อนบ้านใหม่อ่ะ แสดงท่าทางไม่พอใจใส่คุณฝนเขาที่เข้ามาหาใหม่ในบ้านอ่ะเม บอกว่าอะไรรู้ไหม
คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจนะไหม คุณฝนเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเรา จริงๆแล้วไหมไม่ควรให้เขาเข้ามาในบ้านด้วยซ้ำ ไหมน่าใจดีเกินไป ระวังตัวไว้บ้างก็ดี เขาแค่มาเช่าบ้านอยู่ไม่ได้มาอยู่ถาวร ถ้าเกิดเป็นมิจฉาชีพปลอมตัวมาจะทำยังไง
ไม่เอาหนักกัน คุณฝนเขาท่าทางเขาก็ดูดีออกนะ นี่ดูสิเขาทำขนมมาให้พวกเรากินด้วยอ่ะน่ารักจะตายเนี่ย กันทำไมทำแบบนี้อ่ะ
โทษที มือกระตุก
โอ้โห ทำไมคุณกันเขาร้ายกาจขนาดนั้นล่ะ
คุณนัทจำได้ไหมครับ ที่ผมเคยบอกว่าผมเคยแต่งงานมาก่อน ผู้หญิงคนนั้น ก็คือเพื่อนบ้านที่เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่
เป็นแบบนี้นี่เองอะ ผมถามได้ไหมครับ ทำไมถึงหย่ากันนะครับ
<sighs> ฝนเขาเป็นผู้หญิงโมโหร้ายเจ้าอารมณ์ คอยจับผิดผมคนเดียวไม่ว่า แต่เขายังเที่ยวไปไล่ตบผู้หญิงทุกคนที่มาคุยกับผม และครั้งล่าสุดที่ผมทนไม่ได้ คือเขาไปตบเจ้านายเก่าผม แล้วก็ลูกค้ารายใหญ่ของบริษัท จนผมโดนไล่ออก
ชื่อฝนเหรอครับ คงไม่ใช่มั้ง
อะไรล่ะครับ
ผมเคยมีแฟนชื่อฝนครับ แล้วเขาก็เป็นแบบเดียวกับภรรยาเก่าคุณเลยครับ ชื่อจริงเขาคือ
ปรียาพร
ปรียาพร
กันคะ ใหม่ขอโทษนะคะ
เรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องที่เราทะเลาะกันเรื่องคุณฝนนั่นแหละค่ะ เมย์เขาเตือนใหม่มาค่ะว่าให้ไว้ใจคุณแล้วก็เชื่อใจคุณมากกว่าคุณฝนที่เป็นคนแปลกหน้าค่ะ แต่ว่าใหม่ก็ยังต้องคุยกับคุณฝนอยู่นะคะ เพราะว่าใหม่สงสารเขาอะค่ะ ย้ายมาใหม่แล้วก็อยู่ตัวคนเดียวคงจะเหงาแย่เลยอะ ถ้าใหม่ไม่คุยกับเขาด้วยอีกคนอะบรรยากาศมันจะยิ่งแย่นะคะ นี่ก็เย็นมากแล้วด้วยอะเดี๋ยวใหม่ไปเตรียมโต๊ะอาหารก่อนดีกว่าพอดีเมย์เขาเตรียมกับข้าวมาเผื่อเพียบเลย
ไหม ผมมีเรื่องจะบอก
อะไรคะ
ผม ผมต้องไปดูงานที่ต่างจังหวัด
นึกว่าเรื่องอะไร
ผมไม่อยากไปไง ไม่อยากทิ้งให้ใหม่อยู่บ้านคนเดียว
ไม่ต้องเป็นห่วงไหมเลยค่ะ ไหมไม่ใช่เด็กๆแล้วนะไหมอยู่ได้ แล้วคุณจะไปวันไหนอะคะ
ผมจะไปคืนนี้เลย
อืม ค่ะ
อะไรนะคะ นี่คุณฝนเป็นภรรยาเก่าคุณกันเหรอคะ ไม่ได้แล้วเมย์จะต้องโทรบอกไหม
อย่าเม
ทำไมคะ
มันเป็นเรื่องของครอบครัวเขาให้ผัวเมียคุยกันไม่ดีกว่าเหรอ
แล้วคุณกันจะบอกใหม่เขาจริงๆเหรอคะ ผู้ชายที่มีอดีตส่วนใหญ่จะชอบปกปิด เพื่อไม่อยากให้มีปัญหา
มันก็ ที่ผู้ชายเขาทำน่ะมันก็มีเหตุผลนะเม
ยังไงคะเหตุผลอะไร เรื่องแบบนี้เนี่ยยิ่งต้องคุยกันให้เข้าใจ ใหม่จะได้ยิ่งระวังตัว แล้วนี่ ที่เขามาเช่าบ้านใกล้คุณกันขนาดนี้ พี่นัทว่าเขาตามคุณกันมาหรือเปล่าคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้
โอ๊ย ถ้าแบบเนี้ยเมย์ยิ่งต้องบอกใหม่ค่ะ
เดี๋ยว มันมีอีกเรื่องที่สำคัญที่เมย์จะต้องรู้อ่ะ
โอ๊ยมันเรื่องอะไรอีกอะคะมีอะไรสำคัญกว่านี้อีก
พี่ก็เป็นแฟนเก่าฝนเหมือนกัน
ฮะ โอ๊ย โอ๊ยเมย์จะเป็นลม ทำไมโลกมันกลมขนาดนี้เนี่ย
พี่เลิกกับฝน เพราะว่าเหตุผลเดียวกับคุณกัน คือเขาร้ายกาจมากเลยอะ แต่พี่ยังโดนน้อยกว่ากัน แต่พี่ว่า เขาคงรักกันมากเลยทีเดียว
งั้นวันนี้คุณใหม่ก็ต้องอยู่คนเดียวสิคะ
ค่ะ ดีออกนะคะ เวลากันเขาไม่อยู่เนี่ย จะได้ไม่ต้องมีคนมาคอยห้ามนู่นห้ามนี่ไหมอะค่ะ <laughs> กันอะเขาบอกว่าไหมอะซุ่มซ่าม แต่จริงๆแล้วกันเขาเป็นห่วงไหมนะคะ
งั้นเดี๋ยววันนี้ฝนอยู่เป็นเพื่อนคุณใหม่ทั้งวันเลยดีไหมคะฝนจะได้สอนคุณใหม่ทำขนมด้วย
ว้าว จริงเหรอคะคุณฝน
แต่ตอนกลางคืน คุณใหม่ต้องอยู่คนเดียวนะคะ เพราะฝนต้องกลับไปนอนที่บ้านตัวเองนะคะ
ค่ะ แค่ตอนกลางวันวันนี้วันเดียวก็ได้ค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็วันจันทร์แล้วอ่ะไหมคงต้องออกไปทำงาน ไม่มีเวลาเหงาแล้วค่ะ ว่าไงเมย์ ก็ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่อ่ะ อาจจะไม่ชินที่ต้องอยู่คนเดียวมั้ง ไม่ต้องจะมาอยู่เป็นเพื่อนฉันทำไม คุณฝนนะอยู่เป็นเพื่อนฉันทั้งวันแล้วเพิ่งกลับออกไปเมื่อกี้เองอ่ะ นี่เดี๋ยวฉันว่าจะไปงีบสักหน่อยแหละ จ้ะ
แกตายแน่ นางไหม มีความสุขมากกว่าฉันงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น ก็มีความสุขต่อในนรกเลยก็แล้วกัน
หยุดนะ
กัน คุณไปต่างจังหวัดไม่ใช่เหรอ
ถ้าไม่ทำแบบนี้เนี่ยเธอก็ไม่เปิดเผยตัวสิ
ไอ้นัทไอ้เลวแกมาที่นี่ได้ยังไงอะ
ก็พี่นัทกับคุณกันเขารู้จักกันนะสิ ส่วนฉันก็เป็นเพื่อนสนิทไหม
นางเมย์ แกแย่งนัทไปจากฉันยังไม่พอเหรอ แกยังให้เพื่อนแก แย่งกันไปจากฉันอีก
ไม่มีใครแย่งใครหรอก ผมเลิกกับคุณเพราะความเลวของคุณเอง
หยุดโทษคนอื่นสักที ฉันถ่ายภาพเอาไว้หมดแล้ว ตอนที่เธอกำลังจะฆ่าเพื่อนฉัน และตอนเนี้ยพี่นัทก็โทรแจ้งตำรวจแล้วด้วย คุณกันคะ เมย์ว่าเราจับมันไว้ก่อน ให้มันไปบ้าต่อในคุกเถอะค่ะ
ใจเย็นนะฝน
ฉันเอาจริงนะ
ฝนใจเย็นก่อนนะ
ถอยไป ถอยไปสิ
ใจเย็นนะฝน
อย่าตามฉันมานะ อย่าตามฉันมานะ
พี่นัทไปดูกันนะคะ ไป
ฝน
อย่าปล่อยให้ความอยากเอาชนะอยู่เหนือเหตุผล เพราะอารมณ์ร้ายเปรียบเหมือนมะเร็งที่จะกัดกร่อนและทำลายตัวตนของคุณ